จบไปแล้วค่ะ บอกได้เลยว่าอี
อืม
พี สี่ เข้มข้นมาก
เนาะสามว่าแบบเข้มข้นแล้วอันนี้แบบขึ้นไปอีก
จริง
มันด้วยความแบบพอเข้าไปอยู่ในวังแล้วเห็นการแบบแข่งแย่งชิงดีอะไรกันบางอย่างของแต่ละครอบครัวอะไรเงี้ย่
ใช
มันเลยยิ่งแบบเข้มข้นมากขึ้น
อืมต้องเริ่มเดินเกมแล้ว
เนาะ ใช่เกมออนมากๆ
เดี๋ยวมันจะไม่ทันงาน
ใช่
อืม
ถูกต้อง พอเนื่องด้วยอันเนี้ยบายที่หลักใหญ่ใจความของ อี พี นี้เลยก็คือภุชงค์พิสุทธิ์
อืม
อืม
ก็คือถ้าเกิดมองนะ ก็คือฉันเป็นแคนดิเดตมาตั้งแต่แรก
อืม
นึกออกไหม
คือเหมือนเป็นคน
เป็นผู้ที่สร้างประวัติศาสตร์
เออเป็นคน
ไม่
ของ
กอบกู้ทุกอย่างใน
เออ
เอ็
เอ็ม วี
ใช่ก็
มวีกลับมา
ก็คือเหมือนกับว่า เป็น
I'm write the history
จุดจุดเริ่มต้น
อื ม
I write the history
อืม
เขียน
นะคะ
สร้างมาทุกอย่างปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลังจากปุ๊บตกเป็นอาณานิคมปุ๊บ
อืม
นู่นนี่นั่นต่างๆนานา
อืม
ตัวเองก็อาจจะอ่ะลงไปอัศวะ
เทวาทิน
เทวทินขึ้นมา
อืม
แต่ว่าตอนพอมาถึงรุ่นปัจจุบันเนี้ย ภุชงค์พิสุทธิ์อะคือแคนดิเดต the next อะ the next นึกออกไหมแต่วันหนึ่งแต่วันหนึ่งอะ
อืม The next แล้ว
The next to the throne
ใช่แต่วันหนึ่งอะอยู่ๆมีใครบางคนหนึ่งเข้ามา
อืม อืม
ฉันก็ต้อง
in line to the throne
สั่นคลอน
อืมมันคือเหมือนกับว่าเขามีความหวังไปแล้วด้วยนะในความรู้สึกเราอะสมมติว่าอย่างสมมติเป็นเราถ้าเรารู้สึกว่าอ่ะมันไม่มีใครอะมันคือกำลังจะเป็นกูอะคือความคิดมันน่าจะมีอะไรมีภาพอะไร
ใช่ คือมันเห็นภาพมันเห็นภาพไปหมดแล้ว
เออ มากมายไปแล้วอะไรเงี้ยอยู่มาวันหนึ่งอยู่ๆก็สมมติว่ามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแล้วแบบสกัดแล้วกลายเป็นว่าแบบอ้าวมันจะไม่ใช่เราแล้วอะ
ยุค
ใช่
แล้วสิ่งที่เราคิดเอาไว้อะ
อืม
ก็คือโดนพังคลื่น
ยุค generation ของฉันกำลังจะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
แล้ว
กลับมา
เหมือนอย่างที่ตัวคณินเคยบอกว่าผู้ชนะคือผู้ที่มีอำนาจ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจที่เราคาดหวังไว้อะมัน
ใช่
อืม
ก็จะไม่ได้นึกออกไหม
อืมถูกต้อง
แล้วมันก็จะทำอะไรไม่ได้
เออคือมันมันเป็นทั้งตระกูลที่แบบ
จริง
อืม
ไม่งั้นเราก็ต้องตกอยู่ใต้กับอัศวะเทวทินตลอดไปเรื่อยๆ
ตกอยู่ ไปเรื่อยเออ
อืมอืม
นึกออกไหม คือก็เข้าใจที่ว่าแต่ละตระกูลอ่ะมันจะต้องพยายามที่จะทำให้ตระกูลตัวเองอ่ะกลับขึ้นมาเป็นเจ้ามหาชีวิตถูกไหม
อืม อืม
แต่มันก็ต้องมีมันก็ต้องเล่นแบบ fair game ไง
อืม
ใช่ป่ะ
คือเนี่ยอันเนี้ยพอพอดู อี พี เนี้ยเรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปได้ไหมที่ถ้าสมมติว่าท้ายที่สุดแล้วอาจจะเป็นภุชงค์พิสุทธิ์แต่ว่าพ่อไม่ได้รู้เรื่องหมายถึงว่าตัว
ตัวลูก
ท่านชายรัชตะไม่ได้มีความรู้เรื่องอะไรว่าลูกไปทำอะไรยังไงมาบ้างหรือว่าตำรวจที่เอ่อ
ส่งไปส่งไป
คุณชาลันไปเจออะไรอย่างเงี้ยว่า ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนของบ้านผู้ชงพิสุทธิ์
ผู้ชมพิสุทธิ์จริงๆก็คือเป็นแผนของลูกทั้งหมดไม่ใช่แผนของ
เออคือเราอะ
นี่ว่าลูกแบบ
รู้สึกว่าลูกอาจจะมีคน คนที่เป็นทหารคู่กายเจ้าชายรัชตะที่พี่เขาดู
อ๋อบิ
เป็น
หน้าร้ายๆอะเขาอาจจะแบบ
วบิว บิว
จับมือกันเพื่อที่จะแบบรู้สึกว่า
เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เอออัศวเทวาทินกำลังตามหาคนคนนี้อยู่ แล้วแล้วแบบมันต้องกำจัดไหมเพราะว่าแบบ พ่อเรากำลังจะขึ้นเป็นเจ้ามหาชีวิตแต่ว่ามีใครก็ไม่รู้แต่อีกสิ่งหนึ่งที่กำลังคิดอยู่ในใจก็คือแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่ามีคานินอยู่ตรงนั้นอะไรอย่าง
เออ มาชีวิตเออ
แต่นี่ว่าพ่อลูกไม่ได้คิดลึกขนาดนั้นในความรู้สึก
เงี้ยนึกออกไหม อืมอืมอืม
แบบคือไอ้ตื้นๆอย่างเงี้ย คิดได้
อ่ะแบบลายต
เอื้อแต่แบบอะไรแบบนั้นนะพ่อน่าจะพ่อก็ไม่น่าจะแบบพลาด
นๆลายแบบทำแกล้งแกล้งทำร้ายน้อง เออ อันเนี้ยอันเนี้ยคือไม่แน่ใจไงคือเรารู้สึกว่าแบบบ้านไหนที่มันร้ายตะโกนมันอาจจะไม่ใช่ท้ายที่สุดอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ
อ่า
แต่ในมุมในในในมุมที่เตยว่าเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะเป็นไปได้แต่รู้สึกว่ามันคงไม่ได้ลึกขนาดนั้น
เออเออเออนี่อาจจะคิดไปเอง
อืม
เอ้
จาก
นะทุกคน
ยแต่ว่าแต่ว่ามันก็น่ามันก็น่าสนใจไงถ้าเกิดสมมติว่า
เออ
มันเป็นแบบเนี้ยมันก็จะว้าวที่แบบว่าคือพ่ออะเอารุ่นแบบพี่บีอะพ่ออะ คือ
อาจจะคิดว่าจะทำแต่ยังไม่อยากยังไม่ทำแต่บางทีใครจะไปรู้อาจจะเป็นบ้านอื่นก็ได้
อืม
ใช่หรือบางทีแบบแล้วพอพอรุ่นลูกอย่างเงี้ยอาจจะแบบมีคนเสียมเพราะเรายังไม่ได้เห็น
อืม
movement ของบ้าน
อีกสองบ้าน
อ่าอ่า
อื่นๆนะนึกออก
เลย
ใช่ใช่ใช่คือคือเราก็ไม่รู้สมมติว่าอ่าสมมติว่าถ้าเป็นเจ้าชายรามินจริงแต่เขาอาจจะร่วมมือกับใครก็ได้ไงหมายถึงว่าอาจจะไม่ใช่คนในบ้านตัวเองหรืออาจจะมีในบ้านตัวเองด้วยแต่ว่า
ไหม
ก็ได้การโยงใยในหัวมาจากคนอื่นที่มาชี้นำอะไรเงี้ยนึกออกปะ
แต่เรายังไม่เห็นบ้านที่เหลือไง
เออใช่แต่แค่เรายังไม่ได้เห็นว่า
ใช่
บ้านอื่นๆเขาคิดยังไงอย่างตัวเจ้าหญิงเอวากับพ่อเองพี่นิโน่อะไร
อืม
ใช
เงี้ย่เขาก็ยังไม่ได้แสดงออกถึงความแบบ
จะ take side ข้างไหนหรือยังไง
เออแบบ แบบกระหายในอำนาจหรืออะไรอย่างนั้นน่ะ
ถึง ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าเขาจะมีความสัมพันธ์กับผู้ชมพิสุทธิ์ไอ้บ้านทวิตน่ะนึกออกไหม
อืม ทวิตเมธา
ทวิตเมธาเออคือเขาถึงแม้ว่าเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแบบ
อืม
เขาปรึกษาหารือกันเขามาเจอกันเขามา hang out กันแบบว่าลูกหลานเล่นฟันดาบกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่า
อืม อืมอืม
เบื้องลึก
เบื้องลึกเบื้องหลังอ่ะเขาจะ
อาจจะแทงกัน
วางแผนยังไงอะไรยังไงหรือเปล่าแต่ฉันอ่ะอยากจับตา
อืม
บ้านน้ำเงินเออ
มีนะบ้านบ้านบ้านมีบ้านภาคใต้
อ่ะ รู้สึกว่าเท่าที่เราเห็นกระแสทุกคนก็รู้สึกเพ่งเล็งไปทางมีนานาครินทร์เยอะ
อืม เพราะดูเขามีแค่ตัวคนเดียวแต่น่าจะ
ใช่
เออ
มีที่มาที่ไป
ด้วยความนิ่งๆอาจจะแบบน้ำนิ่งไหลลึกหรือเปล่า
และเขาและเขาเป็นคนใกล้และเขาเป็นตระกูลที่ใกล้ชิดกับ อัศวเทวาทินนะนึกออกไหมคือเขามีการ support ทรัพยากรกันแบบช่วยเหลือกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการ
ความหวัง
การใกล้ชิดสนิทชิดเชื้ออะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เขาเนี่ยล่วงรู้ความลับอะไรบางอย่างแล้วก็แบบส่งไปส่ง
อืม
แล้วก็ดีลกับทหารผู้ชมพิสูจน์ส่งไปจัดการที่อังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
เออใครจะไปรู้มันคิดได้หลายอย่างมากตอนนี้นะคะทุกคน
เอออัน เอออันเนี้ยก็ไม่ไม่รู้ทุกคนแบบ
ลองมาแชร์กันได้นะคะ
มันเพิ่งแบบสี่ตอนไง
เออ
คือทุกอย่างมันมันมันปูมาให้เราสงสัยแหละ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอะจะยังไงมันก็ยังไม่รู้เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เห็น movement ของบ้านอื่นๆด้วยจริงๆ
ก็ไม่รู้ก็ต้องดูต่อไป
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รู้แน่ๆก็คือ เจ้าคณินของเราเนี่ยรู้แล้วแหละว่ารามินเนี่ยไม่บริสุทธิ์ใจอย่างแรง
ใช่
คือมีความ
เป็นเหตุสังเกตได้
ต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือสิ่งที่น้องจะต้องรู้ได้แน่ๆ เพราะว่าตอนที่เข้ามาในตอนสุดท้ายอะบอกว่าแบบพี่กลับมาแล้วนะแต่หาไม่เจอ มันเป็นไปไม่ได้
ฉันนั่งอยู่ตรงนี้จ้ะ
นึกออกปะ คือ
อืม
กูยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ คือแบบเข็นรถออกมานิดนึงก็คือรถล้มแล้วฉันก็นั่งอยู่ตรงนี้จะมาไม่เจอได้ยังไงอะไรเงี้ย
อืม
จริง
นึกออกไหม คือแบบมันเป็นไปไม่ได้เลย แต่ว่าสิ่งที่คณินแบบก็ยังแบบเป็นคนที่น่าจะคอยเก็บรายละเอียดเออ
เก็บจริงคือใจเย็นเนาะ
กำลังแบบ ใช
มี่มีความคณินคณินมีความใจเย็น
อืม
ใช่
แต่ก็น่าจะ
แล้วก็
ไม่วีนออกมา
อืม
ค่อยๆสังเกตไปเรื่อยๆว่า
ใช่เก็บข้อมูลคนคนนี้
คน คนที่เราเจออะเขาจะมาในรูปแบบไหนคือ
อืม จริง
ไม่ได้แบบใจร้อนแล้วก็แบบมีความสุขุมพอประมาณอยู่เหมือนกัน
จริง เออ จริงแบบ
เป็นคนฉลาดอะแต่ก็น่า
ใช่
ฉลาด
น่าจะเป็นบทเรียนให้รู้ว่าเออเนี่ยของจริงและเออมัน
อย่าเพิ่งไว้ใจใคร
อืมไว้ใจใครไม่ได้นะ
แบบมันคือการแข่งแย่งชิงดีแบบของจริง
การที่เราจะแบบกล้าตอบรับมากับเขาสองคนคือมันเสี่ยงอะไรเงี้ย เออ รอบต่อไปอาจจะแบบต้องระวังตัวเองมากขึ้น
ระวังตัวมากกว่านี้จริง
ใช่ คือถ้าแบบสมมติว่าเป็นเราแบบโมโหอะก็คงจะบอกเราว่าแบบจะไม่รู้ได้ไงก็นั่งอยู่ตรงนี้
อืม
อะไรเงี้ยนึกออกว่าแต่แบบเออ
เออ
อันนี้เขาก็แบบ
ตามน้ำไปก่อน
เออ ตามน้ำอยากพูดอะไรก็พูดไปอะไรเงี้ย
ด้วยความแบบด้วยความแบบสถานะคือการกระการกระตกกระตากหรือการไวหรือแล้วการแล้วการแล้วการโวยวายเสียงดังอ่ะมันก็จะส่งผลไม่ดีต่อตระกูลตนเองด้วยนึกออกไหมแล้ว
เราเป็นแขกของเขาอะในพื้นที่ของเขาอะอืม
อืม
ก็เออเรามาเราเป็นแขกของเขามาในที่ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแบบ
เขามีอำนาจกว่า
เก็บเก็บ
เออ
hold ไว้
จริง
เราอยู่ในที่ของเขาอะทุกคน
ใช่มันเออมันมันทุกอย่าง
เราเป็นเหมือนลูกไก่ในกำมือเขาอะเราเราไม่รู้หรอกว่าอีถ้ำเนี้ยมันมีเหี้ยอะไรซ่อนอยู่ในนี้บ้างนึกออกปะ
อืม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 
อีอาจจะระเบิดหินมากูออกไปไม่ได้เลย
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เออมันก็คิดไปมันก็แบบ
อืมไปได้เรื่อยเรื่อย
มีออกไปได้หลายรูปแบบ
จริง แล้วตอนแบบกลับมาถึงวังอะไรเงี้ยเราจะโหยคุณพี่บีคุณเจ้าชายรัชตะคือน่ากลัวมาก
อืม
โหด
อืม
น่า
มาก
ก็เผยให้เห็นเลยแบบตรงๆเลยว่าแบบบ้านกูเป็นแบบนี้
กลัวมาก ใช่ คือ แล้วเขาแบบดุมากไม่ไม่ไม่ว่าจะต่อหน้าใครก็คือไม่สนใจ คือจะต้องจัดการให้รู้อะเออว่าแบบ
เนี่ยแหละกูบ้านกูเป็นแบบนี้
แต่เนี่ย
อืม
แต่เนี่ยขอเดา
อืม
อืม
ว่าการที่เจ้าชายรัชตะแสดงออกแบบเนี้ย
ลูกก็ไปลงกับอีกคนนึง
แต่ว่าจริงๆแล้วอะเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยมีแค่นี้นึกออกไหม
เออมีแค่นี้เอออาจจะไปทำให้อ่ะ
แต่คนแต่แบบ
จังหวะลงโทษอะไรอย่างเงี้ยคือทำเท่านี้คือมีเท่านี้ทำโทษ
จังหวัด ใช่
แต่ลูกเออลูกก็คือเก็บกดสุด
จริงๆเนี่ย แอบรู้สึกอีกนิดนึงในฐานะที่เขาไปลงโทษเพทายอะไรเงี้ยคือเนี่ยแอบคิดว่าหรือเขารู้ความสัมพันธ์สองคนนี้ไหม
ๆอืม
นี่ว่ารู้
เออว่ะ
ใช่ปะเพราะ
นี่ว่า
เออ
ว่าแบบ
รู้
เพราะว่า
คือต้องรู้แน่ๆเลยอะว่าแบบ
ต้องมีอะไร
ลามินต้องแบบชอบอะไรในตัวเพทายอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเพราะว่า
ความสัมพันธ์เนาะ
อาจจะไปรู้ว่าเป็นเครื่องต่อรองที่ที่ดีไง่ทำให้ลูกฟัง
พ่ออะ ใช คือพ่อน่าจะรู้สึกว่าการที่ทำคนคนนี้เจ็บอะจะทำให้ลูกอะจำแล้วอาจจะไม่กล้าทำอีกอะไรเงี้ยนึกออกไหม
เพราะว่าถ้าแบบเหมือน feel เหมือนไปทำคนที่ลูกคนที่ลูกรัก
เออ อันนี้ฉันจินตนาการเองนะ
นี่ว่าใช่นี่ว่าใช่
ว่าว่ามันดูปูทางมาเป็นแบบนั้นเพราะว่าเหมือนเขาพูดทิ้งท้ายไว้ว่าแบบเออการทำแบบเนี้ยก็คือที่เพทายเป็นแบบเนี้ยก็ให้รู้เอาไว้ว่าแบบเป็นเพราะเขาอะทำอะไรเงี้ย
อืม เพราะ
อืม
ซึ่งก็เลยแบบเออพ่อน่าจะแบบรู้
ระแคะระคายหรือเปล่า
เออในความสัมพันธ์ของเขาสองคนแน่ๆเลย
จริง
อืม
ในแต่ใน อี พี นี้บ้านมีนานาคารินไม่มาส่วนบ้านส่วนบ้านทวิตเมคาก็กำลังเมาท์มอยกันกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในงานเต้นร
ไม่มา
อืมเมา
ำ
ล้ม
เล็ก
อะนะ
ๆซีนใหญ่นะคะ
ใช่ก็คือ
เลิศ
มันได้พื้นที่สื่อไง
Talk of the Town
จริง
ใช
เออ่ทุกคนก็แบบเอ๊ะมันคือการสร้างกระแสหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ก็ต้องคือเหมือนเราก็ต้องแบบเนาะจังหวะมันมาแล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้อง
อืม มันก็ต้องคว้าไว้
ต้องคว้าไว้
อืม
แต่เจ้าหมาชีวิตพยายามกันซีนไง
อืมมันมากไปมันมันเกินไป
คือปู่เริ่มละปู่ก็เริ่มเดินเกมอะไรบางอย่าง
เริ่มเดินเกมของปู่แล้ว
จริง
เออในเรื่องเนาะความ
นี่ว่าที่หรือว่า
เอาจริงๆว่าเอาจริงๆป้า
สัมพันธ์
ปู่
ปู่ก็ก็ไม่ใช่ย่อยเอ
ไม่ธรรมดา
ใช่
อ
มึงถ้าเกิดว่าปู่ธรรมถ้าเกิดปู่ธรรมดาจะเก็บซ่อนคณินไว้ได้
มันไม่อยู่มาได้ขนาดนี้หรอก เออดีไว้ยี่สิบกว่าปีได้ไง
ยี่สิบกว่าปี
แล้วนึกออกไหมถ้าปู่แบบไม่ใช่แบบการที่วันนั้นที่เกิดอุบัติเหตุอะแล้วจะไปเอาตัวแล้วก็ส่งไปเลยยังไง
อืม จะทำเออ
แล้วทุกคนแล้วจัดฉากว่า
แต่แล้วตุย
แม่และลูกตายพร้อมกันอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็ต้องพอตัว
ใช่แล้วสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทุกอย่างคือเขารู้หมดคือรู้เห็นทุกอย่างคือแสดงว่าเขาต้องมีใครสักคนหนึ่งที่คอยส่งข่าวเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็แบบเรื่องความสัมพันธ์อะไรเงี้ยที่ตอนนี้เริ่มดูจะจับชลันกับคณินให้มันแบบไกลกันหน่อยอะไรเงี้ย
แยกกัน
อืม
ก็เลยไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าปู่จะเดินเกมอะไรยังไงต่อเออเพราะว่าการที่เขาตามกลับมาก็เพราะว่าเขาอยากให้ท่านชายท่านชายคุณพ่อของคณินอะลืมชื่อไม่ได้ละทารินไหม
ยังไง อืม อืม
เหมือนขึ้นครองราชย์ต่อจากตัวเองใช่ปะเออแต่เราไม่รู้ว่าแบบปู่มีความคิดอะไรไปมากกว่านั้นไหมเออเพราะว่าปู่ดูเป็นคนที่น่ากลัวเหมือนกัน
อืม
อืม
จริง
นอกจากคำพูดอะไรหลายๆหลายๆอย่างที่เรา
การกระทำอะไรเงี้ย
ได้ยินใน อี พี นี้คือเรารู้สึกว่าเออปู่ดูเป็นคนที่น่ากลัว
คือจังหวะที่เขาเรียกมาเตือนใน อี พี เนี้ยที่เขาแบบ
อืม
เป็นวิธีที่เลือดเย็นอยู่นะ
คือแบบ
หมายถึงว่าแบบถ้ามองแบบในแง่หนึ่งถ้าเขาจะลงมืออะน่ากลัวมาก
น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
เนาะจังหวะนั่งเรียกว่านั่งคู่กันแล้วพูดแบบลงไปเลยตรง
เออ
ปู่คิดว่ามันไม่เหมาะสม
ๆเออ
หลานก็เป็นหลานของปู่แล้วก็เป็นหลานบุญธรรมของปู่
เออคือเหมือนเป็นญาติกันการทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมอะไรเงี้ย
แล้วเรียกมาย้ำอีกทีหนึ่งเลยนะ
อืม
จริง
แล้วการพูดแบบนัยยะของความแบบความต่างนึกออกปะคือเรารู้สึกว่า
ไอ้เรื่องกลุ่มดาวใช่ไหม่
ใช
และจะคิดและยังจะคิดว่ามันโรแมนติกอีกเหรอ
โรแมนติกเออเนี่ยคือเขาว่ารู้ทุกอย่างแล้วเขาก็พูดพยายามแบบพูดแย่พูดเตือนอะไรเงี้ยตลอดเวลาคือเราก็เลยแบบเอ๊ะ
ต้องรอดูตอนเขาแบบลงโทษแบบคือ
ปู่กำลังทำอะไรอยู่อะนึกออกปะ
น่าจะแบบไม่ไม่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า
เนี่ยมันมันมันจะพีคมากกับการที่เรารู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังแล้วแบบ
เออ อืมทั้งหมด
ทั้งหมดอะนึกออกปะ
เฮ้ย
ลุ้นลุ้นลุ้นนะคะทุกคน
คือเออไม่รู้ว่าทุกคนตอนนี้แบบเป็นศูนย์ก็คือได้แต่เดาอะนะ
ก็ดูไปเอาสนุกไป
เนาะ
จริง
ก่อนไง
เหมือนกับว่าได้ข้อมูลอะไรมาก็เดาไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงแต่แต่แบบโหตีเพียสนุกแบบเข้มข้นม
เออ
เออใช
สนุกสนุก
าก
่
ชอบ
แล้วคือแบบว่าคุณ <laughs> ท่านชายก็คืออ้อนเก่งมากแบบ
เอ้ย
ตาใส
ตาใสดื้อตาใส
เออ
ดื้อมากมันเรียกว่า
อะ
จริง
เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นห่วง
คือแบบคือความที่เขาสองคนมันเข้ามาใกล้กัน
อืม
เนี่ยแหละมันยิ่งทำให้ความรู้สึกมันเกิดคือตอนนี้มันไม่ได้คิดอะไรจริงๆแหละแต่ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นกัน
อืม อืม
มันเป็นอย่างเงี้ยบ่อยๆอ่ะ
ช่วยเหลือกันการอยู่มาด้วยกันอะไรอย่าง
เอ
เธอ
เงี้ยมันเห็นสายตุ้งสายตาที่มองกันอยู่ตลอดเวลาแล้วมันแบบเออเออเข้าใจได้ว่าความรู้สึกมันจะเกิดมันก็ไม่ผิดอ่ะ
อ เนาะ ผ่าน
จริง
อืม
ร้อนผ่านหนาว
อีคนดูเนี่ยก็คือคิดไปไกลแล้วนึกออกปะคือแบบเขายังไม่ได้คิดอะไรเลยอีคนคิดไปไกลคือตรงนี้ค่ะ
เออ ไปเกินกลุ่มดาว
ก็แบบ เธอก็คิดดูดิงานเต้นรำคนเป็นเยอะแต่ฉันวนมาเพื่อจะคู่กับเธอ
เออ
เลือกค่ะ
ใช่
ฮีชูด
อืม
ล็อก
ฮีชูด
ล็อกเลย
ฮีดึงเลยฮีดึง
สร้างอะไรเองสร้างเองสร้างปรากฏการณ์
จริง
จริง
เอง
ท่านชายคานินเขาแบบ
อืม
เยี่ยม
เยี่ยม
ดื้อดี
ยกมือ
มามีชอบ
จริง
เนอะเออน่ารัก
แล้วแบบแล้วก็อันนั้นมากเลยชอบตอนที่บทที่พูดกันห้าภาษาเธอ
โอ้เก่งมากเลยนะคุณนูนิวคือแบบ
สุธาเทพว่าชอบ
เก่งมากเลย
เลิศ
จริง
พูดอะไรก็ดูเข้าปากเหมือนเหมือนพูดเหมือนเหมือนพูด
สำเนียงชัด
เออ
เป็นเองอยู่แล้วโดยแบบ
ก็ร่ำเรียนมาเนาะอยู่
โดยเนื้อ
เนาะ
เออคืออะอย่างจีนอะไรอย่าง
ลอนดอน
จีนน้องได้อยู่แล้ว
เงี้ยน้องได้อยู่แล้ว
ญี่ปุ่นน้องก็ไปทำงานที่นู่นใช
อ่าพอได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็
่
แต่เรารู้สึกว่าเออน้องพูดอะไรเข้าปากอะไรอีกอะไร
น
มีฝรั่งเศสสเปนอีก
ฝรั่งเศสสเปนใช่ไหม
อืมโอเค
ภาษาอังกฤษก็มี
เออแบบ เก่งเก่งเก่งมากเอา
เก่งมาก
เพราะ
จริงๆนะต่อให้สมมติพื้นเพน้องพูดไม่ได้เลยแต่ว่าท่องบทจนพูดได้ขนาดนี้คือโคตรเก่ง่เลยอ่ะ
ใช บทมันแบบโอ้โห
มันยากนะทุก
น้อง
แล้วมัน
คน
เก่ง
เธอเอาตรงปะมันไม่ใช่ศัพท์แบบกินข้าวหรือยังไปไหนอะนึกออกปะ
เวกำลังคิดอย่างเนาะไอเออ
เออคือพูดถึงแบบ เรื่องราว
การเสด็จกิน
กิจกรรม
ต่าง
อะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบ small talk อะ
ๆ
จริง
จริง
เออ
แล้วแบบสับแสงมันก็แบบ
จริง
ๆเออ
เก่งเก่งมากๆเลย
สุด
แล้วอีกอย่างที่เซอร์ไพรส์มากคือพี่แอม
จริง
ๆเออไปร้องเพลง
เออคือแบบโอ้ทุกอย่างเขาจัดเต็มจริง
อืม
จริงเธอเพลงแบบ
ๆเพลงเพราะมาก
ที่แต่งที่แต่งมาให้เข้ากับเนื้อเรื่องแบบในงานเต้นรำใน
อ๋อ
นะ
งานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ความมุ่งความหมายโอ้โหหวานไม่ไหว
อืมแต่หวานจริง
จริง
จริง
คนละเสียงพี่แอมคือหวานไม่ไหวเหมือนกัน
แต่ต้องอันเนี้ยอันเนี้ยต้องชื่นชมนะ อีพีเนี้ย
อืม
ต้องให้เรื่องฉากถ้ำฉากผู้ชมพิสุทธิ์
เออ
โอ้บ้านจึ้งมากหมายถึงว่าทั้งป่าทั้งเอาจริงๆคือไปหา location กันเก่งมากนะ
ดูเป็นเหมือนเราอยู่ในที่ของเขาเลยอะ
จริง เนาะ
อืม
ในในเมืองในในคือที่ของเขาเลย
เนาะ ป่าบ้านภุชงค์พิสุทธิ์ใหญ่โตมโหฬาร
ตัดต่อดีแบบมันมันมันดูว่ามันคือคนละที่
จริง อืม
มันเชื่อแหละว่าแบบนี่คือนี่คืออาณาจักรของผู้ชมพิสุทธิ์ที่แบบว่า
อ่ะแบบ คือเชื่อว่าที่คืออาณาจักร
อืม
เออมัน
กว้างใหญ่ไพศาลมีป่ามีแบบ
ว่า
อืม
อะไรเงี้ยป่าหลังว่างอะมึง
เออเออเออนี่อยากเห็นแบบฝั่งมีนานักครินทร์บ้างเนาะ
จริง แล้วก็จะเป็นภาพ
เพราะว่าบ้านเขาเป็นแบบ
เออ
ไข่มุก
เป็นไข่มุกเป็น
น่าจะมี
ภาคใต
ทะเลเป็นอะไร
้
ต้องรอดูเขาเล่านี่ว่าน่าจะแบบอลังการอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะแบบหา
แบบเนี้ย เออ
location ยังไงให้เราเชื่อว่ามันคือที่ที่ที่ไหนภาคเหนือภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เนาะ อืมอืมอืมเพราะ
อืม
น่าจะตะการตา
ว่า อย่างที่ที่เราดูในแบบว่าอย่างตัวเพลงอะไรเงี้ยตอนที่เป็นเหมือนแบบ
ไตเติ้ลขึ้น
title pop-up นู่นนี่นั่นแล้วบ้านเป็นยังไงคือคือเขาทำมาได้เป็นแบบนี้เลยอะ
อืม อืมใช่เหมือนเลยอ่ะ
ใช่
จำลองมาเป็นสิ่งนั้นเลยแบบแม้กระทั่งในบ้านโซฟา
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้ยเก่งอะเก๋มากเลยอะ
จริง
ชอบมากถึงแม้ว่าเราจะเอาส่วนนั้นออกไปแต่ว่าเรานั่งดูนะทุกคนก็นั่งนั่งดูแบบทุกอี
อืม
พี ก็คอยแบบเก็บนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออเห็นถึงความตั้งใจในผลงานเนื้องานนี้มากๆเลยอะ
เนาะ จริง สนุกมากทุกคน
เนาะแบบเออทุกอย่างแบบฉาก production การแต่งตัวหรือว่าอะไรคือทุกอย่างแบบอู้
รายละเอียดแบบจัดเต็มมาก
สุดยอดจริงๆแล้วก็ได้เปิดตัวเจ้าชายคาวินด้วย
ใช
เนี่ย อีพี
่
หน้าน่าจะแบบมา
นะ
มาเรียนศิลปะแล้
มาแล้ว อืม
อืม
วจะยังไงต่อทุกคน
จะมีบทบาทอะไรไหม
จริง
ใช
ต้องรอ่ดู
เนาะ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 เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะทุกคนใน อี พี หน้าจ้า
ใช่ครับผมวันนี้พวกเราทั้งสามคนลาไปกันเจอกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย